สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ เยอรมัน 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 เยอรมันน่าจะขี้เหร่กว่าเขาเยอรมันขี้เหร่กว่าเขาในบรรดาสามรัฐนะครับสำหรับคนชอบเล่นเยอรเล่นเล่นเยอรมันพิจารณาดีๆเลย เพราะว่าเดินขี้เหร่มากนะครับสำหรับเยอรมันเนาะเรื่องหุ้นที่มันเดินนะครับ จากสถิติ สองสาม วันที่ผ่านมาก็น่าจะรู้แล้วว่าอันไหนเดินอันไหนไม่เดินนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นทั้งสามรัฐนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ เยอรมันวันนี้เด่นสุด แปด ครับเป็นสุด แปด สี่แปด แปดเจ็ด โอเค สี่แปด แปดเจ็ด ครับ แล้วก็ แปดแปด สองเจ็ด ครับ แปดแปด สองเจ็ด เก้าแปด สามเจ็ด ครับ เก้าแปด สามเจ็ด ฝากไว้ครับ ชอบตามนะ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ ชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ มีโฆษณาดูให้ด้วย เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะขนาดนี้ มันเปิด มันขึ้นบวกไปแล้วตอนแรกมันเปิด เอ้ย มันเปิด อ๋อ มันเปิดบวก แปดแปด สวยนะ ร้อยมาศูนย์ครับ ร้อยมาศูนย์แถม สี่เก้าเก้าสี่ ไปหนึ่งหางครับ สี่เก้าเก้าสี่ ไปหนึ่งหาง โอ้ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับเยอรมันครับ ออกผล ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณครับ ก็ช่วยกันช่วยลุ้นครับ ช่วยลุ้นในความฝันนะครับ ส่วนมากผมหลับเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วก็ตื่นอีกทีมันเป็นอัตโนมัติครับทุกวันนี้ ทุกวันนี้น่าจะนอนประมาณเกือบห้าทุ่ม และตื่นอัตโนมัติเลย ตีสี่ครับ ตื่นมาดูผลดาว <laughs> โดยอัตโนมัตินะครับ ตื่นมาเองเลย แต่ก็หลับต่อนะครับ ไม่ใช่ตื่นมา มันรู้ผลมาลุ้นผลนะครับ เล่นก็ไม่ได้เล่นนะเขานะ แต่ลุ้นวางอยากให้อยากให้มันมาไง โอเคครับ เดี๋ยวคุยคุยกันในคลิปอื่นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคุยกันในคลิปดาวโจนส์แล้วกัน สวัสดีครับผม